ผ่าแล้วเราสิบ่ปวด ก็เป็นตาเสี่ยงทาย
ผ่าแล้วก็ต้องมานอนมาโจมกันพลิกกัน
มันเป็นนำวัคซีนเด้ เขาว่าฉีดวัคซีนมื้อนี้มันก็เป็นมะเร็ง
แต่ยังว่ามันเป็นนำวัคซีน
เพราะว่าลาวก็บ่เป็นคนกินขี้เหร่ขี้ร้าย
มื้อนี้หยังเขาบ่ให้กิน เขาให้กินได้แต่ปลาอย่างเดียว เขาให้กินแต่ปลา เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อเป็ด โอ้ เนื้องัวก็บ่ให้กิน ให้กินแต่ปลาอย่างเดียว คือหมอเพิ่นว่าน่ะ คันขึ้นว่ามะนี่ มันบ่มีมื้อเซาดอก
แต่ว่าเพิ่นก็มียาออกมา แต่มันก็บ่ทันฮอดเฮาคือ
มันบ่ทันได้ฮอด มันฮอดแต่สำหรับผู้ใหญ่ๆ นี่
เออ พวกเขาซื้อเลย
เออ พวกมีเงิน
ว่ามันบ่นั่นก็ได้เด้อ ว่าเงินเนาะ
เออ เงินมันซื้อได้ซุแนว
มันบ่ได้ก็ซื้อเลขหลายเติบเด้
ทางเฮานี่มันบ่ทันได้มีดอก
ตายเท่านั้น
มันมาบ่ทันฮอดดอก ยานั่นมันฮอดแต่พวกรวยๆ พวก
เขาก็คัดไว้ คนเกรดเอคือกันกับปลาเกรดเอนะ
นี่ล่ะ คือจั่งมีเกณฑ์นี่ล่ะ เขาก็สินัดไปเรื่อยๆ เขาบ่ทันเฮ็ดหยังให้ จนว่าฮอดมันลามพู้นคัก
ๆ ลามแล้ว มันเกิดลามไปทั่วร่างกาย
ของอีเกดเขาคือว่ามันลามเข้ามดลูกแล้ว
ลามไปทั่วเบิดร่างกายเนาะ
ปานนั้นยังไปขายเสียมอยู่ เป็นหยังจั่งบ่นอนพักผ่อน
บ่ไปเขาก็มีนวด
มีนวดไก่บักบิ๊กไปผู้เดียวก็ได้
มันก็บอกอยู่
ไปแล้วเจ้าว่าไปนั่งรถเจ้าว่ามันดีซั่นติ บ่ได้ย่าง
มันก็สิไปจนกว่ามันไปบ่ได้
มันคิดว่าอยู่ทะนุถนอมเอาแฮงไว้ เขาก็ไปนั่งรถ
อยู่ผู้เดียวแต่ว่ามันคุ้มค่า
ไปนั่งรถน่ะมีแต่นั่ง ถ้านั่งน่ะมันท้อไปนั่งมันแฮ่งลามไวตั๊ว ข้อยว่า
จังมันเลยเขียน เขานับให้จักปี เขานับให้ 4 ปี แล้วอยู่ได้ 11 ปี
ก็แม่นแล้ว เขียนแล้ว
แล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง คือ
หยัง บ่ได้เฮ็ดแนวมีแต่ลูกเต้าเฮ็ดให้กิน แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้จับบายหยัง ของลาวนี่มันมาตันคอซื่อๆ มันขึ้นมาตันคอมันเลยน่ะ
ลาวอยู่ซื่อๆ หลาย มันเลยมาคอเรา
บ่ มันหลายปีแล้ว มันลามจนว่าหมดหม่องลามแล้วแหม มันหมดหม่องไปแล้ว มันก็เลยมาตันในคอก็ตาย
แล้วเราก็บ่เจ็บบ่ปวด เป็นหยังเสียเนี่ย เป็นเราอยู่ได้ เราบ่ได้มีอาการปวดอาการหยังเลย แต่ที่เราเป็นขึ้นที่ก็สิตาย เป็น
อยู่คอ
เป็นอยู่คอ
ขาย่างขึ้นแน่
ใส่เสื้อกันหนาวคือหนาวเลย
มันหนาวเหรอ ต้องมีนั่นแหละ
It's gonna be long.
หนาวกับบันเป็นอาบ
Granddad! Dad! Granddad!
นี่แหละก็อาบน้ำบ่ได้
ร้านเดี๋ยวนะก็ตัดหญ้าอย่าอาบน้ำ
ได้ดีเลยต้องอาบ
เพราะมันอาบแล้วสิข้ามไปอาบอีก เพราะว่าอาบก็ทั้งหมดว่าชั่วโมง
เอาปากข้างในนี่แหละน้ำอาบสองคนมันหนาว
เขาก็ท่านจุดเกี่ยวเขาสิพวกลงมา
เขาก็สิหยุดสิ้นเดือนนี่ล่ะ เดี๋ยวยังว่าข้อยสิได้เงินไสไปซื้อเสาปูน
ซื้อเสาปูน
เฮ็ดเล้าน่ะ
เดือนดอกเขาไปซื้อ
เดือนดอกก็ 2-3 พัน เสาปูนมันอีก 7-8 พัน ก็บอกให้ลาวเบิกเงินเฒ่าแก่ก่อนมาก่อน สังกะสีก็สิบ่มี
เบิกมาเทื่อนึง
สังกะสีก็สิบ่มี คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เล้ามันพังแล้วอะ เทเข้าก็บ่ได้ สิให้เฮ็ดขึ้นที่สูงๆ ให้มันบิดหลังงัวนี่ บัดนี้ไม้ก็สิคันได้งัดออกมาผุหมดเด้ ค่อยมาหาไม้ใส่เอา ค่อยใส่รางงัวให้มันได้
คือบ่ม้างลงโลด บ่ต้องเฮ็ดแล้ว เนี่ยมาแอ้มห้องเนี่ย เฮ็ดแอ้มเอาใส่ห้องนี้ได้เลย
ด้วยไอ้หนูขังสิ
เอ้า เฮาก็เฮ็ดตีเพดานตีหยังไว้เนาะ
บ่ บ่
เฉพาะใส่ข้าวนี่
ให้เขามาขึ้น เอาปูนเอานี่ทาขึ้นลา หรือเอาไว้ในเฮียนขนาด เอาไว้ในเฮียน บ่ ปูกระเบียง
บ่อนไว้ขึ้นตั้ง มันสิง่ายกว่านี่ ห้องนี้พอดี เอาไปไม้กาด กาด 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 จั่งเอาเข้าตั้ง กัน นี่เฮ็ดที่เพิ่นย้อมไหลแต่เช้าครับ
เพิ่นไปเพิ่นได้เงินจักบาท
15 บาท
ป้าแต๋วได้ 500
ก็ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ได้กับผู้บ่ได้
อยากไปอ่ะ
ไปหยัง ป้าแต๋วเพิ่นเต้น
ไปเต้นแต่
เต้นนำรถแห่ เขาเลยแจกพวกเต้น
เต้
เออ คนละ 500 500
เดี๋ยวไปเก็บโปรยทาน
ไปตา
ว่าเขาสิแจกงัวแม่นบ่
โอ้ย เขายังดียังสิมาแจกเลย
นั่นนี่เว้าอยู่นั่นว่าเขาแจกควาย 10 ตัว งัว 10 ตัว แต่ไงยังบอกผัวไปหาเอาอยู่ แต่ว่าอยากได้
เขาอันนี้ ว่าอั่น พวกกลุ่มตะเวนออกไป ไปแล้วก็บ่ได้กินข้าว อัน บ่ไปรู้จักไผ บัดทีนี้อัน ไปเอิ้นลุงจอยมา
นี่บ่จักรับคนดอกลุงจอย
บัดนี้วางใดบัดนี้ หากินเองโลด วางสิละหนีพัน
บ่จักต้อนรับคนดอก ลุงจอย บัดนี้ดีแต่ความเว้าซื่อ
ๆ บัดนี้มาบ้านเฮา หมู่เพิ่นว่า มึง กูยกพาข้าวถวายตลอด ได้เวลามาเป๊ะแม่นบ่ ได้กินนำบ้านเฮาทุกมื้อทุกเว็น แต่ผัดมื้อเอาว่ากฐินนั่น เริ่มเฮ็ดกฐินน่ะ ฮอดเที่ยงบ่ายนี่มา
แล้วมันกินข้าวทุกที่ทุกมื้อ
เออ บัดนี้นี่พอไปแล้วนี่บ่รู้จัก เขาว่า มึงกูจื่อไว้เด้อบัดเนี่ย มากูบ่เอิ้นค้อนกินนี่บัด เขาไปเอิ้นมาก็บ่หัวซาเขา พุ้น ญาติผู้ใดนั่นหาข้าวเพิ่นกินแหน่เด้อ
ส่วนรวม สิไปโทษลาวก็บ่ได้ กฐินส่วนตัวเขา ลาวก็สิไปยุ่งสิทธิเขาจั่งใด
มันบ่แม่น เขาว่ามันไสกะซ่าง เป็นบ่รู้จักบ้านเฮาเลย เขาอีเขียวอ้วนก็ว่าไปก็เป็นบ่รู้จักบ้านเฮาเลย บัดมาจั่งสิเว้าดีคัก นั่นน่ะ โอ้ย เจ้า เจ้า เฮ้ย แขกบ้านใดนั่นน่ะ พากันหาข้าวเพิ่นกินแหน่เด้อพี่น้อง ไปอาลาดเลย ก็เลยว่า โอ้ ลาวก็เว้าดีแต่กับบ้านเฮานี่ล่ะ
I know what it's like to have your
อันอาหวนละมาจาว่าเขาสิแจกอันนั้นอันนี้ อันเขาก็หว่านก็หว่านโดนๆ ก็หว่านคือบ้านเฮานั่นล่ะ
เขาบ่ได้หว่านเชือดๆ กัน
เออ อันนี้ที่อันเขาอันแจกนี่พวกไปเต้น
พวกสร้างสีสันให้งานเขา
เออ เขาเลยแจก แจกแต่จำปอจักคนเอง ป้าแต๋วว่าน่ะ นอกนั้นเขาก็โดนๆ เขาก็หว่านคือบ้านเฮา
บ้านเฮาหว่านถี่คักอยู่เด้ บ้านเฮาหว่านหลายคักเด้
เขาว่าอั่นหอนสิหว่านดู เขาย้านคนเหยียบกัน คนมันหลายล้นคนเหลือ ทางนั้นก็ซา ทางนี้ก็ซา เห็นบ่ เขาก็มา แม่นบ่ ว่าสิแจกเงินพันเงินหยัง
เสียมา บ่อยเด้
เออ แต่ว่าแถมหมอลำนี่แถมอยู่
ได้เป็นหมอลำ
เออ หางเคียงอีละพันละพัน เขาแถม เอาไปคูณหากันย้อมอีกแล้ว
เป็นแม่นเด้อ
หางเคียงนี่เขาแจกคนละพันละพัน แต่ว่าคันเป็นหมอลำเขาให้ 5,000 แจกตามก้อนนี่ แต่จ้างมาก็พอแฮงแล้วเนาะ
อีแม่บอกว่าบ้านหว่านคือบ้านเฮาแม่นบ่ กิ๊บบอกว่าบ่ เขาอะอ้อมบ้าน เอ้ย เขาอะไปฮอดกลาง ไปแบบอ้อมบ้านเลย ไอ้เกือบครึ่งบ้าน ค่อยหว่านครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาหว่านอีกอยู่หน้าวัด
เออ กะเขาบ่ค่อยหว่านนั่นแหม คือบ้านเฮา เขาบ่แม่นสิแจกจวก แจกจวก
บ้านเฮามันแจกอยู่หม่องลูกหม่องนี่
เออ เขาเนี่ยบ่ค่อยหว่าน เขาย้านคนเหยียบกัน ย้านคนตีกัน
ตีเลยตีอีแม่
แล้วว่าอันซี้นงัวเขาฆ่าแล้วเขาไปห้อยไว้ อันผู้ใดอยากกินไปปาดเอา ปาดแล้วก็เอาไปซอยกินลาบกินแล้วแต่เจ้า อันพวกไปมักปาดเอานั่นก็
ได้
เออ ได้ ปาดเจ้าก็ปาดติล่ะ แต่กล้องวงจรมันก็ติดอยู่นะ ติดกล้องวงจร เขาก็สิติดมึงแหละเนาะ หาเทื่อมาดีหรือบ่มาดีเนาะ เกิดมาบ่ดีเอาระเบิดมาปาเขาหือ โอ้ย นั่นก็กินแล้วเขาก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าเขาก็คิดย้านหาเทื่อไปวางนั่นวางระเบิดเขา เฮ็ดการเฮ็ดก็เฮ็ดโลดเนาะ เพราะว่าหยังมันเฮ็ดอันช่วงพ่อบ่อยู่แล้วเนาะ เก็บเงินไว้ถ้ากินแม่นไปตอนแก่ตอนเฒ่าไปบ่เป็นเนาะ
แล้วเขากินฮอดแก่ฮอดเฒ่าเขาก็บ่เบิดดอก มันก็บ่ได้ตายหนีจากกันล่ะ
บ่ จั่งได้หลายๆ ก็เอาเข้าบัญชีให้แม่ให้น้อง ปล่อยมันอึดมันอยากจักคนไปเป็นหยังเนาะ
เขาก็เสียขอไว้ให้เบิดนั่นล่ะ
บ่มีดอก ผู้อ้ายมันน่ะสิทุกข์สิตายเลย ฮะ อ้ายมันน่ะ
อ้ายมันน่ะล่ะ คือบักบักอะ
มันบ่เหลียวมองกัน เตะบัดไปเตะผู้อื่นจั่งบ่อันเอาอุ้มชูกันขึ้นเห็นบ่
ก็บ่เอาของเขาก็ดีไปทางมันเป็นบุญเป็นคุณ คันเอาแล้วมันก็เป็นบุญเป็นคุณ บุญคุณนี่คือใช้บ่เบิด
บ่ มันใช้บ่หมดอยู่ อ้ายทุกข์ อ้ายนั่น อ้ายบ่มี เสียสละ กูเฮ็ดเฮือนให้อ้ายมันก็นะ กูซื้อไฮ่ซื้อนาให้อ้ายเฮ็ดกินแม่นบ่ หาเทื่อมันฟื้นขึ้นมา มันมีไฮ่มีนาแม่นบ่ จั่งซั้น
เขาสิคิดก็คือกันกับนี่
Yeah, I like to solve the puzzle. Like to solve the puzzle?
เจ้าเชื่อบ่ น้ำบ่มีกินก็ยังขอกินอยู่ เมื่อคืนหากินน้ำ น้ำเย็นก็บ่รู้จักเอามาใส่กิน เจ้ามึงไปเกี่ยวหญ้ามานำกัน ก็ต้องมาเอาฮำให้งัว มาเกลี่ยข้าวเป็ดข้าวไก่ เอาเฟียงให้งัว ข้อยได้มานึ่งข้าวกับบักน้อยๆ น้อยๆ นึ่งข้อยก็นั่น แต่บ่เถิงข้อยมาเฮ็ดแนวกินเจ้าของ นอนเคลียร์โทรศัพท์น่ะ น้ำบ่มีกินยาย ข้อยว่าเจ้าคือบ่ไปเอาตักมากิน แล้วเจ้าคือบ่น้ำแข็งมาใส่แช่ ข้อยก็แช่ไว้ให้แล้ว บ่กินก็บ่กินพะนะ เจ้ามึงบ่ยอม
เออ บ่กินข้อยก็สิบ่เท ว่าซั่น
ข้อยก็บ่เทเลยแล้ว จะมาเท่าปานนี้ บ่กอดแล้วกอดอีกเลย บ่ยอมนั่นเลย เจ้าคิดมึง บ่แม่นธรรมดา
เฮ็ดให้เขาหลายมันก็เป็นนิสัย เขาก็บ่อยากเฮ็ด
ไข่นี่ข้อยต้ม
ก็เฮ็ดเขาก็ต้องได้กินอยู่แล้ว เจ้า
ข้อยต้มไข่นี่คิดมึง ข้อยปอกกินแต่หน่วยข้อย หน่วยของลาวข้อยบ่ปอก เจ้ารู้บ่ว่าหยังบัดนี้ เอาแข้วมากัด กัดไข่ปึ๊บ ออกมาเป็นเปียงปึ๊บ เอามือจก จกเอา เจ้าว่าจั่งใด เป็นข้อยมึงจั่งหนึ่งข้อยก็สมเพชเวทนา มันเกินไปหลาย บ่รู้จักเฮ็ดนั่น โทรศัพท์มันสิไปจับหยังกระดัดกระดอยามกินข้าวกินน้ำ เวลาก็ต้องพากันพักกินพักกันนั่นไผแน่
การ์ตูนก็เริ่มบอกบ่ได้อะเด้อแล้วนี่ เมื่อคืนพ่อเพิ่นโทรมา สิมาเมื่อใดบุ
ข้อยก็คิดซังยาวๆ ตัว แต่ตำนี้หยุดพักแล้วก็กินข้าวไผแน่
บ่ไข่
หาลางเทื่อจนข้อยบ่อยากเฮ็ดให้กินจนโต เพราะว่าน่ะมันน่าสง
อีแม่อิ่มนะ อีแม่อิ่มด้วยไหม
นั่นก็เริ่มเป็นจังซี่แล้ว เขาว่าอยู่โทรศัพท์ติดแต่บัดนี้อยู่จังแต่บ่มีโทรศัพท์
อ้าว มันมีโทรศัพท์ มือมันแล้ว
มันมี 29 นึงเจอไหม มี 30 31 ก็คือ ผมว่าสิไปหาเงินใส่มาใส่มันก่อน เดี๋ยวสิสิ้นเดือน
บัดนี้สังกะสีก็สิได้ซื้อใหม่เด้อ สังกะสีก็รั่วเรา
โอ้ย ซื้อใหม่เบิดเลย
สิได้ไหม
เดี๋ยวก็ไปหาไม้สังกะสีหัวเล้าอยู่นี่ ไม้มันผุออก มันเหลือแต่สังกะสี